สวัสดีครับเพื่อนๆ คริสครับ อยู่กันที่ Honour Organic Farm อีกแล้วนะฮะ ปัญหาเรื่องมะนาวแพง มะนาวขาดแคลนไม่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ เพราะที่นี่เนี่ยเรามีวิธีการปลูกมะนาวเองนะครับ วันนี้ผมมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันครับว่า หากเพื่อนๆอยากจะแก้ปัญหาเรื่องมะนาวแพงและมะนาวหายากเนี่ยทำยังไง มาดูกันครับว่า Honour Organic Farm เราเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการยุ่งยากเลยนะ เราใช้ ตะกร้าพลาสติกนะครับ นี่คือตะกร้าพลาสติกนะที่เราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไป แล้วก็เอาสแลนเนี่ยมาคลุม ล้อมรอบตะกร้านี้ไว้นะครับ แล้วก็ใส่ดินเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเราผลิตดินยังไง นี่คือต้นมะนาวนะที่มีอายุประมาณปีเศษๆก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยก่อนที่มันจะโตเนี่ยครับเราก็ใช้ต้นไม้ไผ่เนี่ยมาดามไว้ เพราะเวลามะนาวเนี่ยเขามีผลเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาจะโน้มลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีการดามไว้เนี่ยเดี๋ยวต้นตะกร้าเนี่ยจะจะล้มนะครับ นี่คือภาพมะนาวที่เกิดขึ้นนะ เพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะฮะว่าตะกร้านี้จะสามารถที่จะปลูกมะนาวได้ ตอนแรกเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันต้องใช้บ่อซีเมนต์ใช่ไหมฮะ ต้องลงดิน จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆมีพื้นที่ของบ้านเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่กำลังจะเติบโตแล้วนะฮะ มาดูกันครับว่าหนึ่งดอกของมะนาวเนี่ย ก่อนจะมาเป็นผลนะนี่คือดอกนะครับ เห็นเขียวๆตรงนี้ไหมฮะ นี่คือตัวผลของมะนาวนะครับฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่าวิธีการผลิตดินของเราเราผลิตยังไง ซึ่งแทบจะมีต้นทุนเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้ววิธีการทำดินเพื่อปลูกมะนาวนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าต้นทุนแทบเป็นศูนย์เลย เราตัดต้นไม้ใบหญ้านะครับ ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของเราหรือจะไปตัดข้างทางที่ไหนก็ได้นะ ตัดมานะครับ แล้วเราก็เอาไม้ยูคานะครับ เสียมให้แหลมนะครับ ปักลงไปในดิน แล้วก็เอาตะข่ายสีเขียวเนี่ยมาล้อมรอบนะครับ ทำเป็นอันนี้เราเรียกว่าปุ๋ยหมักไม่กลับกองนะฮะ เราจะโดยปริมาตรนะครับ เราจะใส่ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยประมาณสามส่วน แล้วก็จะใส่ขี้วัวเนี่ยหนึ่งส่วน แล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นเศษนะครับสามส่วนขี้วัวอีกหนึ่งส่วนเรียงขึ้นมาเป็นชั้นเรื่อยๆครับ ก็จะได้หน้าตาสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะทำสูงขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะครับ หรือจะต่ำขึ้นไปกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวก แล้วเราก็รดน้ำเรื่อยๆครับ ผ่านไปประมาณสองเดือนนะครับ เราจะสามารถที่จะนำดินหรือปุ๋ยเหล่านี้ไปใช้ในการปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการทำปุ๋ยต้นต้นทุนต่ำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปลูกมะนาวหรือปลูกผักพืชผักอย่างอื่นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เป็นการสร้างอาชีพนะครับ แล้วก็ลดรายจ่ายนะครับ แล้วก็เพิ่มวิชาชีพให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้เอาความรู้มาแชร์กันให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าวิธีการที่จะปลูกต้นไม้ได้ทำยังไง ก็ใครอยากมาได้ความรู้เพิ่มเติมหรืออยากมาเห็นของจริงก็เชิญที่ Honour Organic Farm นะครับ ซอยบงกชที่แปดนะครับ เมืองพัทยาครับ วันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ